วิธีการถอนหุ้นง่ายๆ เข้ามาที่ Streaming กดที่ Portfolio กดที่หุ้นของเรา จากนั้นจิ้มไปตรงนี้แล้วกด Sell จากนั้นอันแรกก็คือให้เราใส่จำนวนหุ้น ซึ่งเราจะใส่จำนวนหุ้นทั้งหมดที่มีอยู่ของเรา แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย มันก็จะขึ้นว่าเราจะขายจำนวนหุ้นทั้งหมด จากนั้นกดใส่ราคาที่เราต้องการจะขาย เมื่อใส่ราคาที่เราต้องการจะขายเสร็จแล้ว เราก็ต้องดูในแถบข้างล่างนี้ด้วยว่าจะขายราคาเท่าไหร่ถึงจะได้กำไร แล้วก็ใส่ PIN ในการเข้าแอป 6 หลักของเรา เมื่อใส่เสร็จแล้วเราสามารถกดตรง Sell สีแดงๆตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราส่งคำสั่งที่เป็นการซื้อขายนอกเหนือเวลาการซื้อขายหุ้น มันก็จะขึ้นมาตรงที่ว่าอยู่ในระหว่างการทำคำขอแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราส่งคำสั่งไปในเวลาการซื้อขายหุ้น เราก็รอให้มัน match ได้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะ match เมื่อไหร่ และถ้าเมื่อมัน match มันก็จะสามารถเป็นการถอนหุ้นเข้ามาอยู่ใน cash balance ของเราได้โดยอัตโนมัติ ก็เป็นวิธีการกดขาย หรือตั้งราคาขายใน Streaming ได้ง่ายๆ ลองไปทำตามกันดู